ตัวนี้นี่ แกะออกมาจากเปลือกนะฮะ <coughs> วันที่เขา ออกมาเนี่ย ไม่ยอมออกจากไข่นะฮะ ออกไม่ได้ รอจนสามชั่วโมงแล้วนะ ต้องแกะออกมานะฮะ แล้วก็มาอนุบาลในตู้นี่อยู่วันครึ่งนะฮะ พอเขาเริ่มจะ ถ่ายอุจจาระออกมาเนี่ยเป็นสีเขียวแล้ว ก็เลยจะต้องแยกออกมา เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว ต้องทำความสะอาดตู้นะฮะในทำความสะอาด ตู้ฟักไข่นะฮะ แล้วก็เพื่อ เขาควรจะ ได้รับอาหารแล้วนะฮะ ก็มา ไว้ในตู้อนุบาลประมาณ ครึ่งวันแล้ว ตอนแรกมายังขนยังไม่ฟูนะฮะ ก็จะมีบ้างนิดหน่อย ก็ตอนนี้ก็เริ่มฟูขึ้นมาแล้วก็มีสีขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้ว ก็เปิดไฟอยู่อย่างนี้ตลอด แล้วก็ที่นี่ที่ญี่ปุ่นนะฮะ เพราะว่ามันจะต้อง อ่า เราจะต้องเปิดฮีตเตอร์ ตลอดนะฮะ เพื่อให้อุณหภูมิข้างนอกมันอบอุ่นอยู่เสมอนะฮะ ทุกอย่างคือการลงทุนนะครับ มัน หนึ่งชีวิตก็เหมือนกัน นี่คงจะใกล้จะหลับแล้วนะครับ เชฟกระทะทองแดงนี้ก็ เลี้ยงไก่ชนด้วยนะครับ ลูกไก่ด้วย อันนี้ เพาะเองนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ อะไรไม่แน่ใจแต่ว่า แม่กับลูกผสมกัน ได้ไข่ทั้งหมดสิบฟองแต่ว่า ได้ลูกแค่หนึ่งตัว แล้วก็เหลืออีกหนึ่งฟองนะฮะที่ในเซตเดียวกันเนี่ย ยังฟักอยู่ในตู้ในตู้ฟักนะครับ พี่น้องทั้งหมดไม่ออกนะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับเชื้อไม่สมบูรณ์มีตัวนี้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ มีอยู่หนึ่งตัวนะครับไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะฮะ ก็ค่อยว่ากันไปนะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปติดตามสำหรับ ชีวิต พอสำเภานะครับ จากซุ้ม ห้าพอคำสิงนะครับ